งานเลี้ยงวันมั่น ท่านประธานหานี่สุดยอดเลยนะ สามารถเอาชนะเซิ่งถังกุ๊บได้ นั่นน่ะสิ ทั้งฉลาดทั้งน่าหลงไหล แต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะขอแต่งงานกับลูกสาวของผู้จัดการเซิ่งถังกุ๊บ ระวังหน่อยสิ ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่ค่ะ ขอบคุณนะ ฮานเคอใช้วิธีสกปรกมากมาย เพื่อฮุบกิจการของเซิ่งถังก๊ก แม้แต่การแต่งงานของฉันก็เป็นเพียงแค่เอาใจผู้หลักผู้ใหญ่ของเซิ่งถัง แล้วก็สร้างกระแสเท่านั้น หวังว่าแต่งงานกับเขาและพวกเราทั้งคู่จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขต่อไปได้นะ อ๋อว้าว เหมาะสมอย่างกับกิ่งทองใบหยกเลยนะ เออสวีทมากโรมิโอกับจูเลียตชัดๆ ขอบคุณคำอวยพรของทุกคนนะครับ กู้เสี่ยวหลาน เธอคิดว่าแต่งงานกับหานเคอแล้วจะใช้ชีวิตอย่างผาสุกงั้น ซื่อบื้อซะจริง จัดการเรื่องให้ฉันหน่อย ดูนี่สิพวกกลุ่มตระกูลโม่มากันเต็มเลย ตระกูลโม่เหรอเขามาทำอะไร คุณชายโม่มายินดีเช่นนี้ข้าน้อยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างหาที่สุดมิได้ หลินอี้จือผู้ช่วยของโม่ชิง ท่านโม่ชิงบอกว่างานแต่งของประธานหานทั้งทีจะพลาดไม่ได้ มาเป็นตัวแทนของคุณชายโม่ ได้เนี่ยไม่ทราบว่าคุณ คุณจะทำอะไรอ่ะ ท่านประธานโม่บอกว่าวันนี้ เป็นวันฤกษ์งามยามดีของคุณหนูกู้ ตั้งใจนำของกำนัลเล็กๆน้อยๆมามอบให้ครับ ไปรับรองการจดทะเบียนอสังหาริมทรัพย์ จินซาวาน โอ้โหแต่มันคฤหาสน์ริมน้ำที่จินซาวานนี่ แค่หลังเดียวก็หลายสิบล้านแล้ว คุณชายโม่นี่ใจป้ำจริงๆ นี่มัน คฤหาสน์ที่พ่อของฉันให้ไว้ ถ้าฉันจะแต่งงาน อ่านี่คือสิ่งที่พ่อให้ลูกเป็นพิเศษเลยนะ ถ้ายังไม่ได้แต่งงานห้ามเปิดดูข้างในเด็ดขาดละ อืมหนูจะทำสัญลักษณ์เอาไว้ว่านี่คือสิ่งที่พ่อให้หนู หลังจากเกิดเรื่องพ่อของฉันก็ได้ขายคฤหาสน์หลังนี้ไป ดังนั้นฉันเลยไม่ได้เห็นเนื้อหาข้างในเลย นึกไม่ถึงจะเป็นคฤหาสน์ที่มีมูลค่ามากขนาดนี้ หรือว่าการที่เซิ่งถังกรุ๊ปล้มละลายจะมีเบื้องหลังแอบแฝงอยู่ ของขวัญชิ้นนี้มีมูลค่ามากขนาดนั้นเหรอ เซียวหลานยังไม่รีบคืนของให้เขาไปอีก น่ารังเกียจชะมัดนี่จงใจให้ฉันขายขี้หน้าใช่ไหม ประธานหาน นี่คือของขวัญที่ประธานโม่มอบให้คุณหนูกู้ คุณไม่มีสิทธิ์จะมาตัดสินใจแทนคุณหนูกู้ได้นะครับ อ๋ออ๋อจริงด้วยสินะ เขาต้องมาด้วยแน่ๆอยู่ไหนนะ อยู่ไหนกันนะ โม่ชิง ชอบหรือเปล่าล่ะ เฮ้ยนี่อาเคอท่านประธานโม่ให้เกียรติกับคู่บ่าวสาวแบบนี้ยังไม่รีบขอบคุณอีกอ่ะ มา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 เจ้าสาวเจ้าบ่าวควรดื่มให้กับประธานโม่ซะหน่อยนี่คือของชิ้นใหญ่เลยนะ ของขวัญใหญ่จริงๆ จริงอย่างว่าเซียวหลานพวกเราไปดื่มขอบคุณให้ประธานโม่สักหน่อยเถอะ ฉันดื่มไม่เก่งนะ ขอบคุณกับผีสิถ้าเจอหมอนั่นล่ะ จะโยนโฉนดบ้านใส่หน้าให้คอยดูนะ ฮ่า งั้นก็จูบให้ทุกคนเห็นแล้วชื่นใจสักหน่อยถือว่าตอบแทนความหวังดีต่อประธานโม่ไงต้องจูบแบบดูดดื่มด้วยล่ะ ได้สิ